ลิซ่า blackpink ค่ะ ดังเกินต้านทานนะคะ ขนาดสื่อเกาหลีค่ะ ช่วงนี้ก็หันมาเล่นข่าวของน้องลิซ่า blackpink กันยกใหญ่นะคะ โดยเฉพาะข่าวนี้ค่ะ ข่าวที่ลิซ่านะคะ กลายเป็น New Face ให้กับแบรนด์ด้านการซักรีดของ P&G ค่ะ หรือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Downy นะคะ ในประเทศจีนค่ะ แน่นอนค่ะว่าเป็นเรื่องที่หลายคนนะคะ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห ร้องว้าวกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็แมสมากๆในจีนด้วยนะคะ แล้วก็มีข่าวอีกด้วยนะคะว่าน้องลิซ่านั้นตอนนี้ค่ะกำลังเตรียมตัวนะคะ ที่จะเป็น New Face ให้กับบริษัทนมยักษ์ใหญ่ของจีนอีกด้วยค่ะ โดยจะมีโฆษณาตามมาในเร็วๆนี้นะคะ นะไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ แล้วก็ส่วนทางด้าน YG นะคะ ก็บอกว่าตอนนี้นะคะ นอกจาก 2 บริษัทนะคะ ทั้งนมแล้วก็ดาวนี่แล้วเนี่ย ก็มีบริษัทอื่นๆค่ะ เสนอเข้ามาอีกด้วยนะคะ และกำลังมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เรียกว่าในวงการการตลาดของจีนตอนนี้สนใจน้องลิซ่า blackpink มากๆเลยนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าเป็นศิลปินไทย เป็นคนไทยนะคะ ไปเป็นไอดอลเกาหลี แล้วก็ตอนนี้ค่ะเข้าไปบุกในตลาดจีนนะคะ ก็ทำความฮือฮาให้เป็นอย่างมากเนาะ หลังจากที่น้องลิซ่าค่ะ ไปเป็น mentor ในรายการ Youth with You 2 นะคะ แล้วก็ได้รับผลตอบรับออกมานะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะคะ หลังจากมีข่าวนะคะ ว่าน้องเนี่ยไปรับงานตัวนี้ของประเทศจีนนะคะ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้ค่ะ หุ้นของ YG นะคะ พุ่งกระฉูดค่ะ แม้ว่าในสถานการณ์แบบนี้นะคะ โควิด-19 ก็ทำอะไร YG ไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ หุ้นพุ่งแรงมากๆเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีค่ะ รวมถึงสื่อของเกาหลีด้วยนะคะ ก็มาพูดถึงน้องด้วยนะคะ ในฐานะ New Face ให้กับแบรนด์ด้านการซักรีดของ P&G ค่ะ เรียกว่าเขาก็มาชื่นชมน้องนะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ ถ้าเดี๋ยวมีตัวไหนที่น้องกำลังจะไปเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าไปโฆษณาให้อีกนะคะ เดี๋ยวแอดทราบแล้วก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า